พี่น้อง แม่นจริงอีหลี มีตัวครับผมพี่น้องโอ้ยโดด โดดโดด จากตัวกัน หนึ่ง ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมวันนี้ก็จะพามายามรอบครับผม หลังจากที่น้ำขึ้นแล้วมาเป็นตั้งแต่นั้นสิหมานคือเก่าวะครับผมสิพอได้ตรงในตัวพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมายามน้ำกันครับผม อ๋อพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมายามกัน เดี๋ยวเบื้องหลังแรกของเขา อยากตุงๆขึ้นเหมือนมีโตครับผม แม่นบ่ ต้องมีป่าเขาแท้ โอ้พี่น้อง แม่นจริงอีหลี มีตัวครับผมพี่น้องโอ้ยโดด โดดโดด จากตัวกัน หนึ่งโอ้ย มันหมานคือเก่าพี่น้อง หนึ่ง สามตัว คือหน่อยแค่สี่ตัวพี่น้อง อู้ เขาสี่ตัวเด้ มันธรรมดาเด้ อู้ สี่ตัว ก็สิเอาอยู่ตัวเดียวละครับ สามตัวผมก็สิปล่อยแล้วพี่น้องตัวน้อยหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวปลาเอากันครับ โอ้พี่น้องว่าอยู่เข้ามาคักมาเนี่ยแทะหลังนี่ เข้าหลายอยู่ครับ ว่า มันบ่ผ่านนะ เอาจังสี่เอาอยู่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ออกปองขาดป่ะวะตัวนั้นคือออกได้ เนี่ย เอาอยู่ตัวใหญ่ๆ ว่าตัวน้อยป่ะ ปองได้ นั่นสิบ่เอาพี่น้องปล่อย นี่กะ บ่เอาปล่อย ตัวนี้แห้งหลอดพี่น้อง ปล่อยครับผม บ่ โอ เคครับ